สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพลอยพาเรียนค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านหนังสือภาษาพาทีกันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย ภาษาพาทีที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ บทที่ 5 ไปโรงเรียน เมื่อนำหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาแล้ว เปิดไปหน้าที่ 49 กันค่ะ หน้าที่ 45 เรามาฝึกอ่านกันนะคะ ไปโรงเรียน เรามาอ่านทีละคำกันก่อนนะคะ แล้วค่อยอ่านเป็นประโยคยาวๆทีหลังค่ะ มาดูคำแรกกันเลย ภูผา เดิน หน้า ใบโบก ใบบัว เดิน ตาม ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ส่งเสียง ร้อง เอิกเอิก กระดึง ดัง โป๊กเป๊ก ใบบัว หิ้ว กระเป๋า ส่งเสียง ร้อง แอ๊กแอ๊ก กระพวน ดัง กรุ๋งกิ่ง ต่อไปอ่านเป็นประโยคยาวๆกันนะคะ ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิกเอิก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง หน้าที่ 46 เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันก่อน แล้วค่อยอ่านเป็นประโยคยาวๆ เหมือนเดิมนะคะ ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไป โรงเรียน พอ ถึง โรงเรียนลูกช้าง ใบโบก ยื่น ปิ่นโต ให้ ภูผา ใบบัว ยื่น กระเป๋า ให้ ภูผา ช้างน้อย โบกหู ให้ ภูผา ภูผา โบกมือ ให้ ช้างน้อย ช้างน้อย เดิน เข้า โรงเรียนลูกช้าง ภูผา เดิน ต่อ ไป ที่ โรงเรียน ของ ภูผา ไป เรียน หนังสือ ทีนี้เรามาอ่านเป็นประโยคกันนะคะ ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไป ที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องไปโรงเรียน ภูผา ใบโบก และใบบัว ต่างก็ไปโรงเรียนกันนะคะ โดยภูผาเดินอยู่ข้างหน้า ใบโบกใบบัวเดินตามภูผา ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิกเอิก กระดึงของใบโบกดังโป๊กเป๊ก กระพวน ของใบบัวก็ดังกรุ๋งกิ่ง ใบบัวหิ้วกระเป๋าและส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก ทั้งสามเดินไปโรงเรียน ภูผาพาใบโบกและใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกก็ยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวก็ยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาก็โบกมือให้ช้างน้อยค่ะ เมื่อช้างน้อยเดินเข้าไปโรงเรียนลูกช้าง ภูผาก็เดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผาไปเรียนหนังสือนั่นเอง เด็กๆ รู้เรื่องราวการไปโรงเรียนของภูผา ใบโบก และใบบัวเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านกันให้เยอะๆนะคะ จะได้อ่านได้เก่งและอ่านได้คล่องค่ะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย